ที่ลงพลังสามซอยแค่นี้จะทำอะไรก็ได้ นี่เหรอ พลังของเจ้า มนุษย์ยังไงก็ยังเป็นมนุษย์ ยังโง่เดิม คิดจะสู้กับข้ามันยังน้อยไป ดูข้าสักก่อน พลังสะท้อนกับพลังไร้ลักษณ์สามสี่ พวกข้าจอม นี่เจ้าไม่เช็คบทมาหรือ ตึงตึงตีเอาไปเลย
ดีมาก
พลังไร้ลักษณ์สามสี่ วันนี้มัน เก็บตัวมาหลายปีไม่มีคนสู้ด้วย วันนี้จะมันเลย ฉันจะได้กินเนื้อหอมหอมสักหน่อย เนื้อหอมจากความกลัว
ไม่ใช่ ครับตดเมื่อกี้
เนื้อสดสดสด
พลังของเจ้าไร้เทียมทานยิ่งนัก
แน่นอน
ใช่
มันไรเทียมทานนี่เขาว่านี่
ถ้าเรื่องอะไรต้องสู้ไหม
อ่าถ้าเล่นมันก็น้อยแบบนี้
เฮ้เธอไม่กลัวฉันฉัน
ถ้าแล้วถ้าเธอแค่เจ็บเธอก็มาได้ยาว
ก่อนวางแล้ว ยาวแล้ว
เมื่อเหล่าผู้กล้า ได้สิ้นพลัง ความหวังของเราผู้กล้า คือพลังที่มาจากน้องๆ ทุกคน ล้วนเป็นเหล่าที่ต่อกรต่อซอมบี้ร้าย ให้ทลายลง พวกเราเตรียมพร้อมใจสู้ โดยคนรักเราที่ฝึกกันมานานแรมปี ดับเบิล โค้ดอันเบาหวิวทำให้ปีศาจสั่นระทวยได้เล็กน้อย
มันพลังอะไรกัน
ถ้าเราใส่พลังเข้าไปอีกนิดนึง ปีศาจ
ข้าเกลียดใจนี่
ก็จะอ่อนระทวยลง ดั เด้ Draft Day Draft Day ปรบมือ Draft Day แก๊กแก๊ก อ๋อขอเชิญเราพระตองนั่งลง ปีศาจได้ออกจากแล้ว
ข้าไม่น่าประมาทมันเลย จำไว้ ข้าต้องฟื้นพลังในที่สุด เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้
ข้าเริ่มไม่แน่ใจว่าเจ้าเป็นพวกเดียวกับมัน
เขาจึงเริ่มสงสัยน้องสาวของตัวเอง
คือน้องอลัวแบบ น้องอลัวเป็นน้องนางเอกนะ แล้วมาต่อกันดีกว่า พวกเจ้าจะต้องถูกตรึงตาไว้ที่นี่ ใช่ ลุย เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องไอ้คนก่อนนะ
ข้าแค้นพวกเจ้านะ แค้นเสียเหลือเกิน
นึกเหรอว่าตึงข้าสองคนไม่ได้แล้วซอมบี้จะหมดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเพลงผมแค้นขึ้นมาปะ แค้นเหลือเกิน
แคน
แค้นแล้ว
ในระหว่างที่ปีศาจทุรนทุราย ชายหนุ่มรูปงามก็ได้ออกมา พร้อมกับท่าทีงงงวย
ชายหนุ่มรูปงามออกมาแล้ว
เธอผู้นั้น ใช่แพงหรือไม่
เจ้าพูดถึงใคร
ตัวไหนวะ
ตัวนี้ ตัวเธอแหละ
อีกตัวหนึ่งพาพิตา
พาปิตา
ข้าหมายถึง ตัวผมดำไม่ใช่อีผมทอง
อีผมทอง
อีแพง จำข้าได้ไหม
เจ้ารู้ข้าชื่อข้าได้ไง
ข้าเป็นแฟนเก่าแล้วนะเว้ย ข้าเป็นเจ้าคุณไง
ท่านท่านเจ้าคุณเหรอนี่
อีแพง
อีแพงไม่นึกเลยว่าเจ้าคุณจะมาอยู่นี่
ใครใครมาอ่านผนึกเจ้า
อีแพงคิดถึงเจ้าคุณเหลือเกิน
โม อย่า
เจ้าคุณโอ้กี่โอจิ้ว
เราเราอยู่ด้วยกันสองคน
ไก่ไก่
แพงเราไปอยู่ด้วยกันเถอะ
แล้วอีหัวทองอ่ะ
แพง
เหลือตัวเดียว โดนตึงด้วย ต่อไป ลูกหลานซอมบี้ข้า จะออกมาว่าได้ยังไง เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอก ถึงข้าจะโดนตาตึง ซอมบี้มันสามารถออกมาบ้านได้ แต่ตัวใหม่ มันก็ได้อยู่ตรงนี้ ว่าตราบใด ที่เจ้ายังเผางาน ยังทำงานดึกดึกเดิน คงไม่ตายกับข้าซอมบี้
เอาไปมือพี่ด้วย
พี่แบงค์ ฟ้าผ่าไม่มาเลยอ่ะ คิวเขาเสีย
ผมมือครับผมมือ และน้องๆก็จะทราบบทสรุปของซอมบี้ทั้งหมดนะครับก็คือการเผางานนี่เอง อ่า อารัวน่ารักนะครับคนนี้ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับให้น้องๆทุกคน